สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ร้อนฉ่า สิระขอยืมมือบิ๊กตู่ตบปากอัศวิน เตือนสติ ตั้งมาทำงานไม่ใช่เสวยสุข แน่จริงลงเลือกตั้ง คนกรุงจะเลือกไหม นายสิระ เจนจาคะ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงการแต่งตั้งพลตำรวจเอกอัศวิน ขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีว่า ในยุคคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.มีการแต่งตั้งบุคคลมาทำหน้าที่ในหลากหลายตำแหน่ง ซึ่งหลายๆท่านที่พลเอกประยุทธ์แต่งตั้งมาก็มีความสามารถทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่ ยกเว้นแต่ผู้ว่าราชการมาตรา 44 อย่างพลตำรวจเอกอัศวินที่ดูเหมือนจะเป็นแกะดำ คิดว่านายกแต่งตั้งมาให้เสวยสุขอยู่บนเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ผมอยากฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์ให้ตบปากคนที่ท่านแต่งตั้งมาเพื่อจะมีสำนึกรู้ผิดรู้ถูกเสียบ้าง ประชาชนเดือดร้อนเขาฝากผู้แทนมาเป็นกระบอกเสียงเพื่อให้ได้รับการแก้ไข แต่ยังมาทำปากดีไม่รู้ร้อนรู้หนาว คนแบบนี้หรือที่เหมาะสมจะดูแลทุกสุขชาวบ้านกว่า 5 ล้านคน ในเมื่อเขาพูดท่านยังไม่ฟัง ผมขอให้พลเอกประยุทธ์พิจารณาด้วยว่าคนของท่านยังควรอยู่ในตำแหน่งนี้หรือไม่ เพราะผมมองว่ายิ่งอยู่ก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของนายกเสียหายไปด้วย วันนี้ที่ตนออกมาพูด เพราะต้องการปกป้องภาพที่ดีของนายกและผลประโยชน์ของประชาชน นายสิระกล่าวต่อว่าถ้าพลตำรวจเอกอัศวินเก่งจริง มีคนรักจริง สร้างผลงานไว้มากมาย ประชาชนเขาต้องรู้ เพราะฉะนั้นตนขอให้พลตำรวจเอกอัศวินลาออกและลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่ดู เพราะผลการเลือกตั้งจะบอกท่านเองว่าคนกรุงเทพมหานครเขารู้สึกกับท่านอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ